SUNRAY Everyday Body Watery Essence นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกสำหรับผิวกายค่ะ อันแรกเลยนะคะที่เราเขียนว่าเป็น Watery Essence เนี่ย เพราะว่ามันเป็นสูตร Essence นะคะ จุดเด่นมากๆคือเป็นครั้งแรกของการทำครีมกันแดดทาตัวโดยใช้เนื้อครีม Essence สำหรับทาหน้าเนี่ยค่ะ มาประยุกต์ใช้ คุณสมบัติแรกเลยก็คือมันเบาแล้วก็เนียนนุ่มมากๆนะคะ ใครเคยทาครีมกันแดดโดยเฉพาะเวลาที่เราไปทะเลหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดจะพบว่ามันมีความเหนอะหนะค่อนข้างสูงนะคะ ตัวนี้ก็จะแก้ปัญหาเรื่องความเหนอะหนะ เพราะเราตั้งใจให้สมกับชื่อคือใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ อันที่สองก็คือว่ากลิ่นของตัวครีมกันแดดของ SUNRAY ค่ะ จะไม่มีกลิ่นของสารเคมีที่รุนแรงเลยค่ะ หลายๆครั้งเวลาเราทาครีมกันแดดแล้วเราไปเที่ยวทะเลนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นของสารเคมีค่อนข้างแรง ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเป็น Physical Sunscreen ค่ะ คำว่า Physical Sunscreen หมายถึงอะไรนะคะ ก็คือว่าตัวสารออกฤทธิ์ที่เป็นสารกันแดดเป็นสารอนินทรีย์ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานของเขาเนี่ยจะใช้วิธีการเคลือบอยู่บนผิว แล้วก็สะท้อนแสง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ออกไป ซึ่งต่างจากกันแดดที่เป็น Chemical Sunscreen นะคะ โดยที่ Chemical Sunscreen เนี่ยจะใช้เทคนิคการดูดซับแสงไว้แล้วค่อยๆคายออกมา แปลว่าผิวเราจะรู้สึกเหมือนอมความร้อนไว้สักพักหนึ่งนะคะ ซึ่งในระยะยาวเนี่ย Chemical Sunscreen เนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยสามารถเกิดจุดด่างดำได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อครีมกันนะคะว่าบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะขนาดไหนกันค่ะก็บีบครีมลงเลยนะคะ จะเห็นว่าเนื้อครีมเนี่ยดูข้นแล้วก็สีขาวนะคะ จะไม่วอกใช้ได้กับคนทุกผิวสีนะคะ แล้วก็ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยค่ะ เดี๋ยวจะลองเกลี่ยให้ดูนะคะว่าเกลี่ยง่ายขนาดไหน เราก็ปาดมาเลย เห็นไหมคะว่าเนื้อครีมนั้นจะค่อนข้างเบา รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง สาม สี่ ห้า แทบหมดแล้วนะคะตอนทาไปเนี่ยจะรู้สึกชุ่มชื้นด้วย จะต่างจากครีมกันแดดทั่วไป เพราะว่าเราใส่ไฮยาลูรอนิกค่ะ ซึ่งเป็นสารที่ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็เก็บเก็บกักนะคะ ความชุ่มชื้นไว้กับผิวค่ะ เท่านี้เองหมดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ เกลี้ยงเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยสีจะไม่ขาววอกไม่ลอยนะคะ แต่ว่าทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใส ที่สำคัญคือความรู้สึกเย็นสบาย แล้วก็ไม่มีกลิ่นของสารเคมีด้วยค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะที่เป็นข้อเด่นสำหรับ SUNRAY เนี่ยเราได้ลองทดลองกับนักกีฬาด้วยค่ะ โดยที่เราทดลองกับนักวิ่งนะคะ SUNRAY ตัวนี้ค่ะเป็น Sweat Resistant ซึ่งแปลว่าโดนเหงื่อแล้วก็จะไม่เป็นคราบไหลย้อยออกมากับคราบของเหงื่อนะคะ อย่างเวลาเราวิ่งเหงื่อออกที่ใบหน้านะคะ หรือตามตัวเนี่ยนะคะ ทั้ง SUNRAY ของหน้าแล้วก็ตัวเนี่ยจะไม่ทำให้เป็นคราบออกมานะคะ ส่วนใครลงทะเลมีคำถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่ายังไงดีคะ ตัวนี้นะคะเวลาเราทาลงทะเลเนี่ยนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็น water resistant เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะในน้ำ จากนั้นพอขึ้นจากน้ำแนะนำให้ทาซ้ำค่ะ ใครลองทาซ้ำจะรู้เลยค่ะว่าไม่เหนอะหนะนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ก็คือว่าพอลงน้ำ สี่สิบ นาทีขึ้นมาทาซ้ำเนี่ยผิวก็จะไม่ไหม้นะคะ แล้วก็ไม่แสบผิวไม่ร้อนผิวค่ะ